ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำน้ำตามสั่ง มันก็จะเป็นน้ำที่ใช้ปรุงอาหารประเภทน้ำมันหอยนี่แหละครับ ผมสั่งที่ตวงมา 1,000 ml มันก็สะดวกกับผมดีตอนที่ว่ามันทำครั้งเดียวมันทำได้เยอะเลยครับ อย่างเมื่อก่อนผมทำทีละน้ำ 200 ml มันก็แป๊บเดียวก็หมด พอดีมาได้ตัวนี้ก็ ดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งน้ำรอก่อน 1,000 ml ครับ 5 เท่า ผมจะใช้เกลือ 1 ช้อนชานะครับ เดี๋ยวชูรส 2 ช้อนครับ ส่วนน้ำตาล 5 เท่าของผมก็ 15 ช้อนชาครับ นี่มีน้ำตาลทรายแดงกับขาวผสมกัน ส่วนนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวผมใช้ 5 ช้อนตวง 5 เท่า ซอสปรุงรสนะครับ 5 เท่า 5 ช้อนตวง ก็จะตั้งพอน้ำเดือดทุกอย่างละลายก็ใช้ได้ครับ ถ้า 1 เท่าก็จะทำน้ำ 200 ml ชูรสตามชอบครับ น้ำตาล 4 ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสอย่างละ 1 ช้อน เกลือก็ใช้ปลายช้อนชาครับ นิดหน่อย คือถ้าหมดแล้วทำครับ หมดแล้วก็ปรุงใหม่แบบนี้ก็เลยไม่ได้ใช้การตวงการชั่งแบบ มาตรฐาน แต่ก็ประมาณได้ครับ การตวงผมก็คือประมาณนี้ รสชาติก็ไม่เพี้ยนครับ การใช้งานผมก็ถ้าราดข้าวก็ตักน้อยหน่อย เมื่อก่อนผมใช้อันเล็กตวงแล้วมันช้ากระทะผมไหม้ก่อน เพราะมันต้องตวงถึง 3 ครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ใช้อันใหญ่ก็ครั้งเดียวก็ได้เลยครับ 1 ที่ ใครที่เห็นคลิปผมบ่อยๆ ก็นี่แหละครับแบบนี้คือการปรุงแบบนี้ การผสมแบบนี้แหละครับ ก็คงไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นกับก็เติมได้เรื่อยๆ โดยรสชาติไม่เพี้ยนครับ คือสามารถเติมไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ คือให้พอ ส่วนพวกน้ำมันหอยผมใส่ที่หลังครับ ถ้าใครดูคลิปบ่อยๆ ก็จะเห็นผมใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันงาตามหน้าอาหาร ตามหน้าเมนูนั้น น้ำอาจจะใสหน่อยนะครับ ผมจะไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นเขาที่ผสมน้ำมันหอยใส่พริกใส่ กระเทียมอะไรไป คือใช้น้ำตัวนี้เป็นตัวปรุงรสอย่างเดียว ส่วนกระเทียมพริก ก็เอาไปใส่กันต่างหากครับ หน้าไหนไม่มีพริกก็ใส่แต่กระเทียม ส่วนพริกไทยอะไรก็มาใส่ในกล่องส่วนมากเป็นหลักครับ จะไม่ได้ปรุงไปที่กระทะ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ครับ